ข้างในอะไรเงี้ยพี่มีแฟนอะไรไหม
น้อง
น้องน้อง
หน้าอ่อนอ่ะ
เออพี่ มีอะไรแบบนั้นป่ะ
เอาพูดตรงๆเลยนะ มี
แล้ว
ครับมี
แล้วพี่แบบพี่มีเซ็กอะหรือว่าไม่
โหแม่งเป็นคำถามที่แบบว่า
อยากรู้ว่าพี่ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย
ไม่ต้องการคำตอบ
ผมมาสงสัยไง
โอ้โหเฮ้ย ไม่ตอบได้ไหม
ไม่ได้นะผมอุตส่าห์มานะ
<laughs> เออก็มี เคยมีแต่เขาสมยอมนะ
เข้าใจเข้าใจ
เออไม่ได้บังคับนะเขาสมยอมนะ
แล้วตอนแรกพี่ชอบผู้หญิงไหม
นี่ยังไม่จบอีกเหรอ
ไม่อยากรู้
<laughs> อะไรวะเนี่ย
คนเรามันชอบผู้หญิงหมดแหละ
อืม
แล้ว
แต่พอมันอยู่นานๆใช่ไหมล่ะ
มันเท้าความก่อนดีกว่าอ่ะในเมื่อถามอย่างนี้มันเท้าความก่อนพี่จะบอกให้ ตอนพี่เขาเข้าคุกไปแรกเชื่อไหมเพื่อนพี่เข้าไปก่อนพี่เข้าไปคนใหม่ใช่ไหมเพื่อนพี่ก็มามองเราก็นึกว่ามันมามองเรามันมองคนที่เข้ามาใหม่พร้อมเราแล้วบอก แม่งสวยว่ะเฮ้ยเราก็มานั่งอยู่คือเรารู้มารับเรานะ เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยมองผู้ชายสวยเราก็ว่ามันมึงบ้าปะเนี่ยมองผู้ชายสวยมึงเพ้อเจ้อปะเนี่ยบอกเดี๋ยวมึงติดคุกกันนานเนี่ยมึงก็รู้เอง เราบอกอุ้ยไร้สาระเพ้อเจ้อบ้าเปล่าสุดท้ายแล้ว มันรู้
คือยังไงอะ
อยู่ไปอยู่มาเฮ้ย มันไม่มีอะไรอ่ะผู้หญิงก็มีก็คือว่าจะเป็นนาก็มาเข้าไปทำกิจกรรมหรือว่าอะไรเงี้ยแต่คือเราไม่สามารถแค่เราจ้องเก็บภาพได้อย่างเดียวแต่ถามว่าที่อยู่นานๆเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยก็คือผู้ชายด้วยกัน
เขาบอกเสือเหลือง
คือ
เนี่ยมีคอมเมนต์บอกเสือเหลืองพี่โคกอ่ะ
อ่ะ คือเอาง่าย
เสือเหลืองดอนมุนนะ
เอาผมยอมรับผมยอมรับผมบอกตรงผมยอมรับในที่นี้ผมยอมรับแต่ถามว่าเป็นทุกคนผมเชื่อเลยว่าเป็นทุกคนมองผู้ชายสวยแต่อยู่ที่ว่าบางคนก็ อยู่แบบพี่น้องกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรแต่บางคนอยู่ไปอยู่มาแม่ง เรามองเขาสวยเขาก็เลยกลายเป็นสวยให้เราอย่างเงี้ย
พี่เลี้ยงดูแบบเป็นแฟนเลย
ก็ เหมือนผู้ผัวตัวเมียเลยอะไรอย่างนี้เลยแบบกินข้าวอะไรอะไรยังไงเขาก็อาบน้ำก็เตรียมแปรงสีฟันเตรียมขันสบู่เตรียมผ้าเช็ดตัวเตรียมชุดเตรียมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ถ้าผมเข้าไปเงี้ย
ถ้า
อันเริ่มอยากรู้
เป็นหน้าอ่อนป่ะ
กันเนอร์เข้าไปผมจะเป็นหน้าอ่อนไหมพี่โอ๊ตก่อนนะพี่โอ๊ตเอาในมุมของพี่โอ๊ตก่อน
ต้องเป็นพวกแบบ ถ้าเป็นแบบเด็กอะไรเงี้ยที่เข้าไปใหม่อะถ้าเป็นแบบเด็ก18 19 20 21อย่างเงี้ยเข้าไปทุกคนมันมองหน้าอ่อนอยู่แล้วมองเราที่มองคนเด็กมันหน้าอ่อนอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
แล้วยิ่งเข้าไปใหม่อ่ะมันแบบบางคนก็มันก็แบบหน้าหวานลูกตัวขาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
พวกเสือเหลืองเขาจ้องแล้วอย่าไปรับผ้าเช็ดหน้าใครมั่วนะ
เนี่ยไม่ต้อง เห็นไหม พอพูดปุ๊บอย่าคิดอะไรกับพี่นะไม่ใช่ว่าไอ้
เอาเข้าใจพี่
ไม่ใช่ว่าพี่โค้กเปิดไลฟ์สดแรกๆไอ้เปิดไอ้รายการมาใหม่แรกๆเออทำไมพี่ไม่นึกถึงผมเพราะว่าพี่มองผมหน้าอ่อนหรือเปล่า
เออผมหน้าอ่อนปะเนี่ยพี่ โอ้ยพี่
ถ้าอยู่ข้างในอ่ะพี่บอกตรงแม่งใช่สเปคเลยพี่ชอบแบบว่ามีลายหน่อยๆเอาตรงคือเอาบอกพูดตรงๆนะพูดกันแบบอุบาทไปเลยคือสเปคเลยแม่งพี่มองว่ารอยสักอย่างเงี้ยแม่งเซ็กซี่เข้าไปอีก
จริงเหรอ